I have I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา แปด ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไป รับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับของมึงมาแล้วจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหล
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้วันพฤหัสครับ iHAVECPU ส่งเรียบร้อยครับ ห้าสิบ กว่าเครื่องครับจาก iHAVE ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปฮะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยและมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามเพิ่มเติม อยากสอบถามราคา สอบถามสเปค สอบถามนู่นนี่นั่น เรียกได้ว่ามีคำถามอะ ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ iHAVECPU ไม่สะดวกผ่านสั่งเอ่อทักผ่านทางเพจ iHAVE ทักไปในใน ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU อยากผ่อนชำระอยากซื้อผ่าน Lazada Shopee Mercular Dishop เงิน Thunder ผ่อนชำระ การเก็บเงินปลายทางนู่นนี่นั่นรับเอง รามอินทรารับเอง นครนายกรับเอง กรุงเทพมหานคร ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นหลัก ทั้งเรื่องวิธีการจัดส่งของ เรื่องวิธีการชำระเงิน เรื่องสเปค เรื่องการ custom สเปค เรื่องชุดน้ำเรื่องโอ้เรียกว่าทุกเรื่องผมเองพยายามที่จะ ทำตามใจลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยวันนี้ส่งเหมือนเดิมตามปกติ กองนี้คือกองที่ลูกค้าโอนเต็มและเก็บเงินปลายทางนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ กล่องใหม่จาก iHAVECPU ครับ อยู่ตรงนี้แล้วนี่คือกล่องใหม่จาก iHAVECPU เนาะห้าลอนอย่างดีนะครับ ทุกเครื่องที่ได้ไปสั่งไปก็จะได้อย่างนี้หมดเลย Shopee Lazada ได้หมดตรงนี้ รามอินทราก็จะได้หมดตรงนี้นะครับ เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ และอย่างผมย้ำอีกรอบหนึ่งคือของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มนะครับ เสียเปลี่ยนสวนจาก iHAVE อยู่แล้ว บริการหลังการขายทีมวิว ออนซง on-site อะไรอย่างนี้ได้หมดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เครื่องยังวางไม่ครบทั้งหมด บางส่วนบางอันไปรามอินทราบางส่วนบางอันไปผ่านทาง Shopee ผ่าน Lazada นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ วันนี้ หก เครื่องรวด สอง เครื่องแรกจะเป็นเครื่องที่ท็อปของวันนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้า iHAVECPU ทำเครื่องเป็นแสนได้ เครื่องหมื่นสองหมื่นทำได้สบายๆ และวันนี้ผมอาจจะ test เครื่องโปรลับอีกเครื่องหนึ่งที่เป็น Intel Core ไอ ห้า สิบเอ็ด สี่ร้อย ครับ RAM สิบหก แล้วก็การ์ดจออย่าง เอ เอ็ม ดี Radeon rtx หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันว่า ทู เค มันจะเล่นได้เท่าไหร่อะไรยังไง เนาะเอาละนะครับ เครื่องนี้จริงๆแล้วจบที่แสนห้าห้านะครับแสนห้าหมื่นห้าพันจะเป็นสเปคอะไร ไปดูพร้อมกันครับสำหรับเคสก่อนเลย เครื่องนี้คงเด่นที่เคสครับ เคสนี้คือเคสเรือธงรุ่นที่ดีที่สุดจาก Antec และเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดคือ Antec Torque นั่นเองนะครับ Antec Torque นั้นมันเป็นเคสที่ดีไซน์ออกมาตามแนวแบบมอเตอร์ไซค์นะครับ หนังเรื่องเอ่อเรื่อง Torque นั่นเองบิดทะลวงตัวนี้ ดีไซน์ปุ๊บตัวนี้จะคล้ายคล้ายหางหลังของมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าจะคล้ายๆไฟหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเหมือนเป็นเหมือนหม้อน้ำตรงนี้จะคือจะทรงเดียวกับมอเตอร์ไซค์เลย แล้วการวาง layout ของตัวเมนบอร์ดตรงนี้ จะเป็นแบบเอียงทิ่มลงอย่างนี้นะครับ ทิ่มลงอย่างนี้ข้างในไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น tempered glass สองฝั่งปรับปรับตรงนี้นะครับ ซี พี ยู ครับ Intel Core ไอ เจ็ด ซี พี ยู ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบสอง ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค นะครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread ตรงนี้แบ่งเป็น P core นะครับ Performance Core แปด core สิบหก thread แล้วก็ E core อีก สี่ core สี่ thread รวมกันแล้ว สิบสอง core ยี่สิบ thread ตรงนี้ครับ เซตสิบสอง ครับ ใส่ลงในเมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ Aorus Elite ดี ดี อาร์ โฟร์ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ แรม สามสิบสอง กิกครับ จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี ตัว อาร์ เอส นั่นเองนะครับ ไฟ หก ดวงตรงนี้นะครับ แล้ว Aorus ตรงนี้บอร์ดสวย Cover นั้นสิ่งที่เป็น Heat Sink ระบายความร้อนนั้นจะเป็นในทางทิศทางเดียวกันทั้งหมด แล้วก็ Heat Sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟ หรือว่า Cover ไอ โอ ไอ โอ ฝาหลังนี่เป็นแบบ P mount อยู่แล้ว หรือว่าใส่มาให้เองอยู่แล้ว ฝาหลังจะติดมากับเมนบอร์ดอย่างนี้นะครับ แล้วทุกอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด คือคุมทั้งหมด Heat Sink อลูมิเนียมเต็มไปหมด คือระบายความร้อนให้ภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ชุดน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยของเครื่องนี้คือ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี Core Liquid เค สามหกศูนย์ ครับ Liquid Cooling ชุดน้ำตัวนี้เป็นชุดน้ำที่ดีที่สุดของ เอ็ม เอส ไอ เขาเรียกว่ารุ่นท็อปของ เอ็ม เอส ไอ คือหม้อน้ำนั้น สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม อาร์ จี บี Mystic Light ครับ พัดลม สาม ตัว อาร์ จี บี ปั๊บปั๊บปั๊บ ตรงนี้ สาม ตัว ระบายความร้อน ตรงนี้จะเป็นบล็อก เป็นบล็อกน้ำและครอบด้วยจอนะครับ จอ แอล ซี ดี ขนาด สามจุดห้า นะ สามจุดห้า ตรงนี้จะเป็น Anime ตรงนี้ เราสามารถใส่ไฟล์ GIF ได้ ใส่ให้มันโชว์ จี พี ยู usage ได้ จี พี ยู temperature ได้ เรียกได้ว่ามันจะเป็น hardware info หรือว่าโชว์ทุกอย่างได้หมด คือหน้าจอ โอ เอส ดี นั่นเองนะครับ แกะออกมาตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นที่ครอบออกมา จะเห็นว่าข้างล่างมันก็จะมีพัดลมที่หมุนอยู่ คอยระบายความร้อนให้กับปั๊มนะครับระบายความร้อนให้กับบล็อก แล้วข้างบนก็จะเป็นจอ มันจะเป็น cover เราสามารถที่จะปิดได้นะครับปึ๊บเข้าไป ตรงนี้ปุ๊บใส่เข้าไปแล้วครับ การ์ดจอก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ เช่นเดียวกัน นี่คือ เอ็ม เอส ไอ GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับ แรม สิบสอง กิกครับ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ แรม สิบสอง และเป็นแรมที่เร็วที่สุดตอนนี้คือ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ฮะ ใส่เข้าไปเรียบร้อย โฟร์ เค สบาย แปด pin สอง ช่อง Ventus ทรี เอ็กซ์ ทรี เอ็กซ์ คือ สาม พัดลมฮะ ระบายความร้อนแถมที่ค้ำการ์ดจอจาก เอ็ม เอส ไอ ใส่เข้ามาแล้วเนาะ Power Supply ครับ Thermaltake ครับ Tough Power พี เอฟ วัน ครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Platinum จ่ายไฟให้กับ System นี้ทั้งหมดนั่นเอง Storage Aorus Gen โฟร์ เจ็ดพัน เอส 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 ดี ครับ ความจุสูงที่สุดในรุ่นคือ สอง เทราไบต์ฮะ Read Speed เจ็ดพัน เมก Write หกพันแปดร้อยห้าสิบ เมกครับ Windows สิบ Pro แท้ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วนั้นอันนี้สรุปแล้วก็คือเคสสวย Gen สิบสอง ครับ เคสสวยคือ Antec Talk แล้วก็ Gen สิบสอง RAM สามสิบสอง แซด หกเก้าศูนย์ Aorus ดี ดี อาร์ โฟร์ rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัว Ventus ทรี เอ็กซ์ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ตัวนี้ปึ้งเข้าไป ดังนั้นจบนะครับแสนห้าห้า ถ้าอันนี้ถ้าเรากลับมา Ryzen แล้วเราลดสเปคลงไป เครื่องนี้คือโทนในดำสนิทหรือว่าดำล้วนนั่นเอง ไฟ อาร์ จี บี จะสังเกตได้เลยว่ามีไม่เยอะนะครับ มีแค่ตรงนี้นิดหน่อย มุมตรงของบอร์ดนิดหน่อย แล้วก็ของการ์ดจอนิดหน่อยนั่นเองนะครับ มันจะไม่ค่อยมีไฟอันนี้ เคส Corsair ห้าพัน ดี ครับ ตัว Airflow นี่คือ Corsair ห้าพัน ดี Airflow ตัวใหญ่กว่า Corsair สี่พัน ดี ห้าพัน ดี Airflow ข้างหน้าจะเป็นฉลุเป็นรูอย่างนี้ ตามชื่อของมันเลยคือ Airflow นะครับ มันสามารถที่จะพัดลมหน้าเคสสามารถที่จะดูดอากาศได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับ เพราะหน้าไม่ทึบละ แกะออกมาปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีแผ่นกรองฝุ่นตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้กรองฝุ่นได้ แล้วนี้เราจะเห็นพัดลม สาม ตัว หรือว่า radiator fan นะครับ พัดลมหม้อน้ำ สาม ตัวจาก Thermaltake ครับ TUF Liquid Ultra สามหกศูนย์ สามร้อยหกสิบ มม เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เอาละนะครับ ชุดน้ำ สาม ตอนจะเป็นของ Thermaltake TUF Liquid Ultra สามหกศูนย์ ชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรฮะหม้อน้ำ สาม ตอนตัวนี้ฟึบเข้าไปพัดลม สาม ตัวไม่มี อาร์ จี บี แต่ว่ามันมียางลดการสั่นสะเทือน ยิ่งลดการสั่นสะเทือนเมื่อไหร่เมื่อเมื่อพัดลมมันหมุนนี่ครับ มันจะเกิดการสั่นสะเทือน ยางตัวนี้จะทำหน้าที่ซับแรงสั่นสะเทือน พอซับแรงสั่นสะเทือนเสร็จปุ๊บ มันจะลดน้อยลดเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยทำให้พัดลมเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ที่รอบเยอะและเกิดเสียงที่เบา เพราะมันมียางลดแรงสั่นสะเทือนอยู่ตรงนี้นะครับซับแรงอ่ะยางซับแรง ซี พี ยู ครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ครับ ตัวนี้ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ สิบหก core สามสิบสอง thread สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ตัวนี้คือ ซี พี ยู ที่แรงที่สุดของ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า หรือว่าแรงที่สุดใน Socket เอ เอ็ม โฟร์ Socket ระดับ Mainstream เราจะไม่นับ Socket ที อาร์ โฟร์ ฮะ แบบ Threadripper อย่างนั้น Mainboard ASUS TUF Gaming เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Plus Mainboard จาก TUF ครับ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ภาคจ่ายไฟตรงนี้มีสัญลักษณ์โลโก้ TUF Gaming ตรงนี้สวยงามนะครับ ไม่เน้น อาร์ จี บี นะครับ RAM Corsair สามสิบสอง กิกครับ แพ็คคู่จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สามสิบสอง กิก bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์สีดำ เป็นซีรีส์ แอล พี เอ็กซ์ คือซีรีส์ที่ถ้า แอล พี เอ็กซ์ เนี่ย มันจะไม่มีไฟ อาร์ จี บี นั่นเอง การ์ดจอ Gigabyte GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัว Gaming โอ ซี RAM แปด กิก สองร้อยห้าสิบหก บิต พี ซี บี แค่นี้ที่เหลือจะเป็นพัดลม มีสกรีนตรงนี้เจาะไว้ให้อากาศพัดลมตัวที่ สาม เป่าเข้าไปปุ๊บ แล้วก็อัดขึ้นไปขึ้นไป เป่าลมขึ้นไปเข้าไปตรงนี้ backplate จะปิดทึบอยู่อย่างนี้ นั่นเองนะครับสามพัดลม Tri-fan ระบายความร้อน Power Supply Thermaltake TOUGHpower พี เอฟ วัน เหมือนเดิมครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus plus Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro ขนาดหนึ่งเทราไบต์ครับ Read Speed เจ็ดพัน เมก จบเรียบร้อยครับกับเครื่องนี้ครับ Windows สิบ Pro ดำล้วน ชุดน้ำจาก Thermaltake TUF Liquid Ultra มีจอตรงนี้ โชว์โลโก้ Thermaltake บอกอุณหภูมิ ซี พี ยู แบบ Real Time คือ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา Liquid ตรงนี้นะครับ อย่างเครื่องนี้ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า เค มันค่อนข้างบีบตรงที่ว่าเคสนั้นลูกค้าเลือกเป็นเคสขนาดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ support แค่ Micro ATX ดังนั้นเคสตัวนี้จะไม่สูงมาก หมายความว่าตัวเคสจะไม่ได้สูงมากมายฮะ เคส Deepcool ตัว Mark Cube หนึ่งหนึ่งศูนย์ สีดำ หน้าเรียบ ทึบอย่างนี้ แต่อากาศจะดูดเข้าผ่านทางนี้แทนนะครับ อากาศเข้าดูดดูดเข้าผ่านตรงนี้แทน ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ หก core สิบสอง thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ใส่เข้าไปเป็น หก core สิบสอง thread ที่แรงที่สุดของ เอ เอ็ม ดี ณ เวลานี้ฮะ กับเมนบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max ครับสำหรับของ เอ็ม เอส ไอ RAM สิบหก กิกจาก Kingston ตัว Fury ฮะ สิบหก กิกตรงนี้ การ์ดจอ ส มศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti การ์ดจอใหญ่กว่าพวกเลยครับ ตรงนี้จะเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM แปด กิก สองร้อยห้าสิบหก บิต เรียกได้ว่าความแรงนั้นมันขยับเข้าใกล้ตัว rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ไปแล้ว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตรงนี้ แปด pin สอง ช่องครับ จ่ายไฟด้วย power supply จาก เอฟ เอส พี ฮะ Hydro G Pro แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Go เรียบร้อย ปึ๊บเข้าไป Windows สิบ Pro แท้ครับ ปึ๊บ ตรงนี้เครื่องนี้ง่ายๆ ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม จาก Silverstone พี เอฟ สองสี่ศูนย์ ครับ ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม หม้อน้ำตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ สองร้อยสิบ มม ครับ มีบล็อกตรงนี้ไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้สวยนะครับ ถัดมา เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น เคสดูธรรมดามาก Plenty จี สิบห้า ตัวปกติเลย แต่ข้างในนั้นน่าจะเป็นเคสหมกเนี่ย ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Max Boost Mainboard เป็นตัวที่ดีที่สุดของ เอ็ม เอส ไอ ในซีรีส์ Tomahawk คือ เอ็ม เอ จี เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอส Tomahawk Max ยังไม่จบ Wi-Fi มี Wi-Fi อีกต่างหากนะครับ ภาคจ่ายไฟคุมทั้งระบบครับ ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ Arctic Liquid Freezer ทู สาม สองสี่ศูนย์ ครับ หม้อน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม หม้อน้ำหนา สามจุดแปด เซนติเมตร พัดลม สอง ตัวในการที่จะระบายความร้อน หม้อน้ำหนามากนะครับ และมีระบบ Cable Management คือเสียบปลั๊กอันเดียวทุกอย่างทำงานทั้งหมด สีดำ ประกัน หก ปีแถมซิลิโคน Thermal Pad เป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ สวย แรม สิบหก กิก จาก Thermaltake Tough RAM เอ็กซ์ จี ตัว อาร์ จี บี ฮะ บัส สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิก Dual Channel การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti จาก Galax One Click โอ ซี Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus จาก Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series Storage ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ห้าร้อย กิก Read Speed สามพันหกร้อย เมก นะครับ เคสจะไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่นะ อันนี้อันนี้ก็ไม่ใหญ่ครับ เคสปกติทั่วไปฮะ ผมขอดูก่อน ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เหมือนเดิม หก core สิบสอง สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ครับ เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max ฮะ แรม สิบหก สามสิบ เออไม่ใช่ครับ นี่คือการ์ดจอ Gigabyte เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ครับ แรม แปด กิก Full เอช ดี คือมันการันตีการปรับสุดที่ Full เอช ดี ได้ได้ทุกเกมอะได้แทบทุกเกมได้จากที่ผม test มานะครับ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์จาก Cougar เอส ที เอ็กซ์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Storage ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ห้าร้อย กิก สามพันหกร้อย เมก Hard Disk Drive หนึ่ง เทราไบต์ ประมาณนี้ง่ายๆ ชุดน้ำระบายความร้อนจาก Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล ตัว Illusion นั่นเอง หม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ปุ๊บเข้าไป อย่างนี้ น้ำปิดมาเยอะแล้วครับ จบที่ลมฮะ จบที่ลม สี่สิบ กว่าประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เค ถ้าเขาไม่อัปเกรดเคส นี่เขาอัปเกรดเคสเป็นตัว Corsair นะครับ เป็นตัว Corsair สี่พัน เอ็กซ์ ตัว อาร์ จี บี ชุดน้ำนะครับ สาม ตอน อืมไม่ใช่ อันนี้ อันนี้พัดลมครับระบายความร้อน พัดลมแถมมา สาม ตัวจาก Corsair SP หนึ่งสองศูนย์ สาม ตัวตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ Corsair สาม ตัวครับ SP หนึ่งสองศูนย์ สาม ตัวใส่เข้าไปแล้วฟึบ ซี พี ยู ครับ Intel Core ไอ ห้า สิบเอ็ด สี่ร้อย เอฟ ครับ หก core สิบสอง thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo ตรงนี้ เจ็ดสิบเอ็ด เรียบร้อยฮะ ตัดการ์ดจอออกเพราะต้องใส่การ์ดจอในการทำงานจะเป็น Gigabyte เอ เอ็ม ดี Radeon rtx หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ระบายความร้อน sink เดิมไม่ใช้ใช้ชุดลมระบายความร้อนจาก Cooler Master Hyper สองหนึ่งสอง เอ อาร์ จี บี ครับ ตรงนี้ พัดลมขนาด ร้อยยี่สิบ มม heat pipe สี่ เส้นครับ แรมจาก Thermaltake ToughRAM เอ็กซ์ จี อาร์ จี บี เหมือนเดิม สิบหก กิก bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ Corsair สี่พัน เอ็กซ์ Storage ดับเบิลยู ดี Blue ห้าร้อย กิกครับ น่าจะเป็นเครื่องโปรโมชั่นแล้ว รู้สึกว่าน่าจะเป็นเครื่องโปรโมชั่นแล้วลูกค้าอัปเกรดเคสนั่นเอง ดังนั้นนี่คือ sink ลมชุดน้ำปิดปิดต่างยี่ห้อกันเยอะเลยนะครับ ปิด นี่คือชุดน้ำปิด Cooler Master Arctic Silverstone Thermaltake เอ็ม เอส ไอ เรียกได้ว่าชุดน้ำปิดวันนี้ไม่ซ้ำยี่ห้อกันเลยดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ชุดน้ำปิดแบบไหน หรือจะสเปคอะไรยังไงก็ตาม จะแบบอลังการแบบนี้ หรือจะแบบ หมื่นสี่ หมื่นห้า ทุกอย่างได้หมดที่ iHAVECPU ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ฮะสวัสดีครับ
I have I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อน